แบกออกมาค่ะ
ว่าหนึ่งก็บ่ได้
สบายดีปะลุง
โอ้ยหมวกแค่นะ
อืม
สบายดีปะลุงเลย
สวัสดีป้าลุงสวัสดีลุงป้า
เอ้าแม่ติ้งคือบ่ใส่หมวก
สบายดีงามลูกสบายดีงาม
ใช่นะลุง
บอกให้แต้มคิ้วเขียนคิ้วงามๆสวยๆ
ทักทาย
แม่ติ้งบ่มีชอเขียนคิ้ว
เรียกได้บ่ได้เขียนคิวเป็นปีปลายเลย
มาเลย
คันคนมีคิวอะสิประมาณ
จะ จะน้อยอันได้ลูกน้อยแหงบ่ท่าฮอดแป้งหมดแล้วนี่ยันเคยหลาได้เมียใหม่อยู่
แมน
แล้วก็จะเอาเมียใหม่บ่
เปลี่ยน
โอ้โห
อืมเฮียเราไปที่ต้นได้ซะ
อ้าว <laughs> จังว่าเคยหลาว่า
นั่นเลย
แต่บ้านนี้ป้าลูกสาวได้เนาะลอย ลูกสาวสองสาวผู้เนาะลูก
ใช่นอลอย
ลูกกกกับผู้
ออกออกมาลูกละฮะ
ลูกกกกับลูกสาว ลูกหลากับลูกสาว
ลงมาพี่ไอ้
อ้าวไปเป็นลูกกกบ่นี่
น้องมินนี่เป็นลูกกก
เออ น้องวินนี่เป็นลูกกก
สร้างเอ้ย
เอา
ลงมาลงมา
กับเจ้าผู้ใหญ่เจ้าก็เป็นลูกกก
พักเบรกพักเบรกทาสีไปเดี๋ยวนี้สร้างสีนะป้าว่าอยู่หาน
ลงเอ้ย
บ่แม่นสร้างซีละมา
เห็นไกลแล้วบ่ได้นะ
ลาดเอ้ยไม่ได้ออกมาดอกสั่งที่อยู่ใน
ยกมายกมา
อะไรแล้วว่าฉัน
สวยพี่
บ่ได้เนาะได้พอเฒ่าสร้างก็สร้างซีให้หยุด
ไป
ให้บอยุทธ
บ่บ่แม่นให้หยุดท่าได้ให้หยุดบ่ให้ออกมาปาดพี่น้องเวอร์วังอลังการ
เดี๋ยวจะบึงนะ
พอทำ
ห้าม
ทำ
เออเอาของยาย
อลังการงานสร้างคันเจ้สายแดกเตสะดุดน่ะก็บ่ได้กินทั้งงาน
เนาะ
ไว้นี่นะ
จูเนียร์
จนได้ห้าม
เกิน
มันกระโพด
ก็ได้ห้ามเนาะโทษโทอีหลี
ปาดพี่น้อง
มันงานมันเกิด
ยำซามยักษ์
ระวังเล็กตัวนี้มันรักกินกุ้งเนี่ยนี่
ตามยำผมว่า
กุ้งกระสงถาด
ตามหยักพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มเพิ่นนะเนี่ย
น้ำจิ้มก็
นั่งนั่งอ้อมก็ละมั่งแล้วก็สดกินเลยบ่
ฮะ มันบ่เวอร์วังอลังการไปบ่
เอา ผิดแบบโลกจำเลย
นั่งอ้อมแล้วก็สดโล
เออบวกไปบวกมันนี่พูดไว้แล้วแล้ว
เอาคือบตากตีนะมึงก็ไปยืนอย่างนั้นก็บอก
เอ้า
เอา
ก็เรา
ฮะ
ก็เราอันนั้นแหละจังตัก
มึงเสียหายกูดมกลิ่นกินบ่
เอาท่านผู้ชม
ฮานานาจาน
ตักก็บอกแล้วเป่าเค้กแล้วจังตัก
บ่ได้สนใจกับเค้ก
เอา
นะ
สนใจแต่กินอย่างเดียว
อืม
ลูกสาวคอยรถจิตักกินเค้กก่อน
สุดเจ้ามาจากตักเค้กพี่น้องเอ้ย
อยากเค้กจะกินเค้กก่อนเลย
มึงกินหน่อยได้แล้วลูก
ฉันหิวแล้วทุกคนรอไม่ไหวแล้วนะ
อืมดำเลยตะเลเลตะเลเลเลมาแล้ว
นั่นแหละบ่ซื้อขึ้นซื้อลง เฮียเฮียเฮีย
แล้วมึงเทน้ำคืน
จาน
กระติกอยู่เถอะเอากระติกมาดูมาจุเนียวจุเนียวมาดู มีแต่น้ำได้ไหมคะ เทใส่กระตุกไว้ก็ได้ขนำกินครับถ้ากระเทศถิ่มก็ได้
ลองลงกินหน่อยออกมา
โอ้ยก่อนจะไปเททิ้งเลย
น้ำเย็นได้หั่นนะ
อุดกระติกนี่
น้ำเย็นได้นะนั่น
เฮ้ยยังก็เอาให้เบิร์
โอ้ย
น้ำเย็นสร้างได้น่ะนะอยู่ในบ่มีบ่
โอ้ยเอาว่าสั่งนะกูสั่งก็กิน
เอออย่ามาสร้าง
เอาเฮ้ย อย่าให้ลูกแงนไร
สั่งมันก็กินนำกัน
น้องอาตีก็มาพี่น้อง
มานี่บ้าน
มาทั้งครอบครัว
เสียคอยอันตุ๊กตานี่บ้าน
คือตื่นแล้วลูก
ว่าเอาหมด
พี่น้องเลย
กินบ่ได้
ก่อนอื่นก็ให้หมีซิมก่อน
ไอเสือไอเสือไปแล้วนะ
จับ
เออ
กัน
จับเมียนได้
เสือไปแล้วนะ
เฮ้ยบ่ตักบ่
เลยนะ ในตากับสีจนแดง
คนละขาดเลยได้ตักกินนะ
ห่อนอะไรหรอ
มาวันเกิด
โอ้ย โอ้ยคุณโตไปขอตัว
อย่าตักล้นหลาย
มันเกิดแล้ว
อย่าตักลายไว้ให้คอยใส่ถุง ที่เหลือแล้วค่อยจะยกมือ
โคตรลายบ่ทันได้กินอยากใส่ถุงเลย
ดามแป๊วคาตะกล้องมาให้บัน
ว่าเลยว่าบ่มักใส่เกิบเข้าป่าเฮ็ดก็บ่ใส่เกิบ
แบ่งแบ่งให้เมียก่อนเด้อแบ่งให้แม่ปุ๊
จอกนะ เอาออกมาเด้อ
น่ะเพราะว่าแล้วเห็นบ่ท่านกินยังอยากได้จะไปให้ลูกให้เมีย
แต่ละอย่างมันต้องให้บอกให้ว่าวได้พี่น้องเลย
ห้องเมียอยู่ในนี่เนาะ
อืม
บ่ไปใส่ก่อน
ต้องให้บอกให้ว่าวให้ ให้สร้าง
แม่มด
มึงรู้น่ะน้ำนะซื้อมากกับบอกให้ไปซื้อน้ำกับได้น้ำ
บัว บัว ให้เขาห่อโลดจังน้อยเขาก็บ่มีขออ้างแหล้วไม่ยามมันสิออกเลย มันสิว่าแนวใดบัดนี้หั่นนะ
ไปหามันเอง
น่ะ
อิหยังห่อ
คันกูบอกไปซื้อน้ำจังได้น้ำมา ถ้ากูบอกซื้อน้ำแข็งก็ได้น้ำแข็ง อืมแล้วมาสิกินอะไรบ้านี้ จอกบ่มี
บ่มีจอก
อันยังทางนั้นน่ะใส่ธงเลย
ใครเรื่องของมันเด้อ
เจ้าภาพเพิ่น
เอ
ซื้อจอก
อ
หืมบ่คือจุดนั่นนะ
ก็นึกว่าน้องน้ำกับสีห่อเมื่อให้บ่าวอันบ่าวเข็มของบ่าวเข็มกระท้องคือกันเฮ้ย
เดี๋ยวฝากแม่มันนี่พี่น้องก็ให้ตาน้ำไปผู้ตัก
อะไรบอ
โอ้ย
ผมไม่นั่งดอก
ตักเอาลูกตักเอาลูก
โอ้ย
ตักใส่อีก
โอ้ย
แม่มันนี่เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเนาะ
ร้อยเอามือให้เอามือให้แม่บางบางออนกินกับยาพูดบ่
น้อยเอาไปเอาพระเจ้าคุณหน้านี่นะ
โดยจ้ะ
ลูกไอ้เนี่ยฮะ
ลูกก็คือเขียวคือกันนี่นะเขียวนี่
กินซะก่อน
จานกุ้ง
ไอ้บ่
จังหาผายบุกแคนมา
ไอ้มือพ่อ
เจสาย
ว่างก่อนหมู่
เรื่องรายได้บ่เคยให้ขาด
ปาโตทิมใส่ล้างอีเผือกนะซะ
เพื่อนที่ถือ
เผือกออกเบิ่ง
เอาพี่มานั่งพี่ร้อยน่ะ
ใส่บ่เพือก
น้ำแล้วมาถึงเลขสมบั
ห้องมาได้ไม่ไปร้อนใช่
มันออกสองโตเราบ่ได้สามโต
ออกยังด
สามสามสอง
กุ้มขึ้นยังไงเหรอวะ
โอ้ยสาดไปหาว่าปู่อยู่ที่ไหนคนละยืนซาบลาบอยู่ที่หมองนั่ง
แล้วติ้งว่าผู้สะอาดมันเรียกเขามานั่งสะอาด
เจ้าเอาเองได้ออกมาน่ะ
เออ
อย่างเนาะ
เดี๋ยวสี
ห่วยใกล้น่ะบ่มีก้นบ่ต้องนั่งมีก้นกับลูกสองคนนะ
กินซะก่อน
ถ้ากันยืนโลด
อยู่บ้านนี่กินกับไรกองบ้าน
อธิษฐานปีหน้าเขาให้ได้เขาให้คอยได้มีใหญ่
เอาเจ้าเจ้าเจ้ากระหนกมืออธิษฐานก่อนว่ายังบ่ได้
บ่ทันได้เป่าสำลูกเทียนดับเลยตัวนั้นน่ะ
เอาทำไม
ยังขอใกล้
มีไข่มุกนั่นเนาะ
ๆเป่าบัดนี้
เอาไปอ้าว
น้ำลายหกใส่มันกินดู
เออ
ปาดเลยบัดนี้
ใช้มีดนะมีด
นี่นี่
มีมีดเลย
อ่าจับเอามงกุฎออก
เอามงกุฎออกบ่
เอามงกุฎออก
เอามาใส่หัวเจ้าของบัดนี้
เอาเอาไปซุปใส่นั่นนะบัวซุปใส่กระโจยนั่น
เออใส่กระโจยเลย
มันบ่เปื้อนลูกเอาใส่กระโจยพุ่น
เลย
งามงามงามชาวขวัญ
ตัวดังเจ้า
ตัวดังตัวดังตัวดังหน่อยนึงหน่อยนึง
เอา
หน่อยนึงหน่อยนึง
ข่อยเลย
เออ
เออว่าเลย
มาทางน่ะ
ข้าง
เออหูดังเออ
กินเจ้าบัดนี้
กินลูกกิน
เอาผูกแขนนะแม่ผูกเป็นแม่นะ
กินกิน
เออผูกแขนให้ลูกก่อนแม่นะผูกก่อนแล้วเฮ้ย
เอออันนี้เนาะคุณแม่เนาะ
คุณแม่ที่สอง
แม่น้อยลืมเนาะ
ตัวแทนนะคะ
คุณยายทางกรุงเทพ
ส่วนทองมันยังเลย
เช็ดเลยอย่าเพิ่งเช็ด
โอ้ยเฮ้ยมันวันหน้าอะไรแน่จะหามกุ้งไปแล้ว
มาสอ
จับเลยจับ
โอ้ยลูก
คุณยาย
ไก่ไปเรื่อยมือเห็นอยู่สูง
นะบ่าวเบิดแหละมาตักเอาอีกใช่ไหม
จับไปเด้อเอาสิกว่าเด้อ
ไอ้ดำ
มาเลย
โส
ซื้อเลขก็บ่แซ่บซื้อเจ็ดสองออกเจ็ดสาม
โสไปกินก่อนนะกะไปพ่น
สามสอง
หารายได้คืน ไปแม่
อันนี้คุณยายทางกรุงเทพค่ะแค่น้อย
อยู่ดีมีแห้งเด้อหน่อยเด้อเฮียนหนังสือให้
โอ้ยมีเงินอยู่บ่โอ้ยเงิน
เรียนหนังสือก็ให้เก่งๆกะ
ป้าเบิดคงมีใบกล้วย
น้อยดูประเทศ
ร้อย ไปไปคู่มือได้บัดนี้บ่แม่นว่าขาดได้
ก็ยังว่า
แซน
บังแสดง
เจ๊ซ้ายสิผูกใบควายบ่
มาของนี่ก็บ่มี
มินนี่ว่าบ่ให้กินเค้กว่าซัก
ไว้เพียงแม่
เอาป้าผูก
ใส่ยังแหลนลูก
ร้อยนี่นั่นพระผูกให้แน่เฮ้ยชื่อเลขเบิร์ดบ่แม่นว่าอีหลี
ผูกเองแล้วมึง
ตาหนาวมึงเอ้ย
เงินเส้นเลขผัดนี้เงินถูกแค่ล้านผัดบ่
เออเนี่ยเหลือใบกล้วยไปเดียวนี่ในท้องนี่
ซื้อเลขเบิร์ดบ่แม่นว่า
ไอ้ดำมาผูกให้น้อง
มีเงินไปทงสองร้อยชื่อเลขเบิร์ดสับโอ้ยมันกองด่าใส่
ตึ้งใหญ่ใหญ่
มาเค้กนะอีกหน่อยกินก่อน
น้ำน้ำมันจะบด
ดูเป็นสิผูกอะไรพี่น้อง
นี่ตัวเอ้ยถึงน้ำบ่ไหมนี่ถึงน้ำ
บ่เอาเนี่ยปาก
น้ำบ่ใหม่โอ้ยว่าจะจังได
อันนี้
ความถึงน้ำบ่ใหม่
อันมีดจุ่มน้ำอันมีดยาวๆแหลม
สบายดีไทยอ่าสื่อมวลชนถูกต้องเก็บเด้
อ่าเท่าไรตุนแล้วงามเท่าไรเนี่ยไอ้ชื่อหายเจ้านี่
ขอบคุณหลวงลุงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คนหลายๆเด้อลุงลุง
เสาละ
เอาละ
เสาละเสาละ
ซิมเบิ่งภาษาก่อน
มึงมีใบเช้าคุณยังว่ามีใบกล้วยใบเดียวอย่างไว้ในถุงนี่
โคตรที่ว่านั่งกิน
เผากันแหละ
สีเหลืองน้ำ
ยังกินหัวกระปุก
แม่นความน้องดำมาแหละผูกหน่อยโพด
มากินบักลายพุทธสิผูกตาพันนะ
เอาเด้อต้องกินกุ้งหาโต
ตัวละสองพันจะได้แซ่บบ่
สองพัน
มันแม่นบ่หาตัวน่ะน้องดำเออแซ่บมันแม่นบ่เบิ่งเด้อเบิ่งนะอาจารย์น่ะกองหน่อยแซ่บหมดสามเพิ่นว่า
ฮ้อนเดี๋ยวนี้
จะได้แซ่บกว่ากันน่ะ
อยากกินหลงผ่าเลยนะเว้ย
เดี๋ยวมาอีกเนี่ย
ให้หลงผัก
มันได้มีแล้ว
อันนี้นะ
เดี๋ยวเปิดแล้วมาให้
อันนี้นะคุณป้า คุณป้าทางเมืองนอกท่านหนึ่ง
นี่คุณอาอยู่ในเฮือนคุณลุงอยู่ใน
เผือก
เอามาลูกอะไรสิจัด
โอ้กินแล้วผมอ่าตาตีบักใหญ่เลย
จับลูก
ใช้มินี่ตัวของก่อยนะสองเปียง
เจ้าจะสองเปีย
ของข่อยสามเจ้าว่า
โอ้นึกว่าไปใช่เลยครึ่งเหี่ยว
โอ้ยเพชรดิ
ไปใส่ยังตัวนั้นโอ้ช็อกโกแลตตัวนี้ก็ได้ช็อกโกแลต
กินมันดูหน่อย
พยาตัวสีส้ม
ว่าแล้วไม่ว่าไม่หรือว่าป่าดีนะโอ้เด้อ
คุณป้าทางเมืองนอกอันนี้คุณยาย
กินหมดสามเลย
คุณยายทางกรุงเทพครับพันหา
คุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณคุณย่านะแม่ลูก
เฮ้ยตัวนี้ที่แซ่บเว้ย
ปลาก่อน
ปลาเค้กก่อนลูก
ขอบคุณอะไรด้วยค่ะคุณยาย
คือปาดให้ลาย
ที่มาซ้ำก่อนนะเฮ้ย
วางดังๆเด้อ
สามก็สามก็สาม
ขอบคุณอะไรด้วยค่ะคุณยาย
เจ๊เอาหน่อยหนึงก็ได้ดอก
ที่ฝากเงินมา
เจ้าก็เรียบุญกง
เออนี่เด้อ
เลี้ยวหัวหมอบเลย
วันเกิดหนูน้อยค่ะ
เกิดหนูหน่อยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณป้าทั้งเมืองนอกน้ำค่ะ
ลาเลยพี่น้อง สิไปปลูกแค่น้องมินนี่
ดีมีแห้ง
ดัง
ร่ำรวยค่ะ
ๆโอ้
อายุมันขวัญยืนค่ะ
ดอกงามตีเดี๋ยวจังแม่นนะ
เจ้าค่ะ